New Holland TT 4.75
แทรกเตอร์สุดแกร่ง
ประหยัดแต่แรงเหมือนติดเทอร์โบ
ซื้อแทรกเตอร์ทั้งที ต้องเลือกที่ใช้คุ้ม
ยันลูกบวช ถ้าคุณกำลังมองหารถแทรกเตอร์ขนาดกลาง แต่ต้อง แรงประหยัดทนทานและใช้งานง่าย
บอกเลยว่า New Holland TT 4.75 เพื่อนคู่ใจที่คุณตามหา
ทำไมต้อง TT 4.75 นะ
เครื่องยนต์ 75 แรงม้ากำลังเหลือๆ แรงพอที่จะไถลึก ลากจูง หรือ
ทำงานหนักได้ทั้งวัน 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง เปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลไม่ต้องเหยียบให้เมื่อยขา พวงมาลัย power หมุนง่ายไม่ต้องใช้แรงเยอะ ไม่ต้องเรียกเพื่อนมาช่วยจับพวงมาลัย
น้ำหนักที่ปลายแขนยกสูงสุดได้ 2,500 กิโลกรัม ยกอุปกรณ์ต่อพ่วงได้ทุกอย่าง ผานไถยันเครื่องพ่นยา
ประหยัดน้ำมันสุดๆ ขับยาวๆ ไม่ต้องห่วงค่าน้ำมันแพง ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,327,000 บาท เหมาะกับใครนะ
ชาวไร่ชาวนา คนขยันที่ต้องการแทรกเตอร์แรงพอใช้งาน
แต่ประหยัดน้ำมันสุดๆ สรุปง่ายๆ New Holland TT 4.75 แรงพอ ลุยได้ทุกงาน แต่ไม่กินน้ำมันเหมือนรถซิ่ง
แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะให้ TT 4.75 เป็นคู่หูในงานไร่ของคุณหรือยังคะ
สนใจเป็นเจ้าของหรือทดลองขับ ติดต่อได้ที่
อวยชัยแทรกเตอร์PMK ทั้ง 3 สาขา
ไม่ว่าจะเป็นอวยชัยแทรกเตอร์ PMK สาขามุกดาหาร อวยชัยแทรกเตอร์ PMK สาขาอำนาจเจริญ และที่นี่นะคะ อวยชัยแทรกเตอร์ PMK สาขาเลิงนกทาค่ะ คอมเมนต์มาเลย
ว่าคุณจะใช้ TT 4.75
ใช้งานแบบไหน คอมเมนต์มาเลยนะคะ
ให้สายเน้นเพิ่นจ้องหน้าวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ศาสตร์นี้เฮาได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแยงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งหาย